สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ หลังจากหาหายไปนานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านของอานะคะ ที่ตัดที่ดินแล้วก็ขายไปส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนข้างบนนะคะ ก็จะติดกับถนนใหญ่ของเมืองลาเซียวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกวันหนึ่งเราก็มาทานก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ ร้านนี้อร่อยนะคะ แล้วก็อีกวันหนึ่งนะคะ เราก็ไปทานข้าวนะคะ ก็จะเป็นข้าวราดแกงนะคะ อันนี้จะตกอยู่คนละประมาณ สามสิบ กว่าบาทนะคะ แล้วก็ส่วนน้องคนนี้นะคะกำลังทำป้ายทะเบียนรถนะคะ คือทะเบียนที่นี่ไม่ได้แบบทะเบียนแบบว่าลงไว้แบบนั้นนะคะ อันนี้จะเป็นทะเบียนที่เขาทำขายนะคะ ส่งไปทางเมียวดีนะคะ ทางเมียวดีแม่สอดนะคะ ท่าขี้เหล็กแม่สายนะคะ ที่จะเป็นทะเบียนรถแบบนี้นะคะ ที่เป็น เอ็ม ดี วาย ก็คือจะเป็นมันตะเลนะคะ
များ ရောင်းလို့ ရ
แล้วก็เขาจะใส่รหัสแบบนี้นะคะเขาจะมาเช่าอยู่ที่บ้านของอานะคะ
က ဟုတ်တယ် စာကြည့်တိုက်
เราก็เลยไป
အဲ့ဆိုအမ နှစ်သောင်းခွဲရောင်းလဲရတာ ပေါ့နော်
ไปขอถ่ายนิดนึงนะคะ ว่าเขาทำยังไงนะคะ คือเขาทำส่งคือเยอะมากเลยนะคะ ก็จะอย่างแรกก็จะมี
အမ ကျတော့ ဟို စာ
จะมีเหล็กนะคะ แล้วก็จะ
ခုပြောနေတဲ့ဟာ တွေအကုန် ဖြတ် ပြီးတော့မှ အမ ထိုင်း
ตีให้เป็นตัวหนังสือเรียบร้อยนะคะ แล้วเขาก็จะมาใส่เป็นสีดำนะคะ
တာလေ
พ่นสีดำ
တန်ရော မယူ
แล้วก็จะมีสติกเกอร์มาแปะแบบนี้นะคะ
လူ မယူ လဲရတယ် တချို့ကကျ တော့
อันนี้ก็จะติดที่เป็นเลขก่อนนะคะ
ရိုက်တဲ့ အချိန်မှာ သူမပါ စေချင်
แล้วก็จะติดที่เป็นเขตของมันตะเลนะคะ แล้วอีกอันนึงก็จะเป็นสำหรับรถโตโยต้าหรือว่ารถอาราฟาดหรือว่ารถไฮเจ็ตนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็คือ เค วาย เอ็น ก็จะเป็นแถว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 เมียวดีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะก็จะมียันกุงด้วยนะคะ มันตะเลนะคะ เขาก็บอกว่าเขาก็จะส่งทุกที่นะคะ อันนี้เขาทำขายคือเยอะมากนะคะ ที่นุชไม่ได้ถ่ายก็มีเยอะนะคะ ทำเสร็จแบบนี้เขาจะมี คิว อาร์ code ให้นะคะ ก็คล้ายๆกับทะเบียนที่เมืองไทยเลยนะคะ ก็จะมี คิว อาร์ code มีเลขมีอะไรเรียบร้อยทุกๆอย่างนะคะ ส่วนป้ายรถของนุชก็มาซื้อที่นี่เองนะคะ ที่ติดกับที่รถนะคะ อันนี้จะเป็นโตโยต้านะคะ เห็นไหมคะ เขาติดแบบง่ายง่ายแกก็บอกว่ามันยากอยู่นะคะ เขาก็เอามาให้ดูอันนี้คือสำหรับที่รัฐฉานนะคะ เอส เอช เอ็น นะคะ ก็จะจะเป็นชันนะคะ ชันสเต็กนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทำทุกๆวันเลยนะคะ ถ้านุชมีเวลานะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ไฟดับประมาณ สี่ห้า วันแล้วนะคะ เราก็ต้องเซฟแบตโทรศัพท์ไว้นะคะ แต่สำหรับที่สำหรับสำหรับที่ที่ลาเซียวนะคะ เขาก็จะมีเครื่องปั่นไฟหรือว่าจะมีไฟไฟจากแสงแดดนะคะ โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์นะคะ เขาก็ก็จะมีแบบนั้นนะคะ วันนี้นุชก็เอาไป ตอนเช้านะคะสำหรับโทรศัพท์เราก็ไปชาร์จบ้านของป้านะคะ แล้วก็ไปเติมน้ำมันช่วยนะคะ แล้วก็อีกอ่า power bank นะคะ เราก็ไปชาร์จกับเพื่อนนะคะ ก็ต้องดูนะคะว่าจะประมาณไหนยังไงนะคะ ว่าเขาก็บอกว่าได้ยินข่าวว่าทรานสฟานะคะที่ จุดกระจายไฟฟ้านะคะ ก็จะมีเขาบอกว่ามีคนมาวางระเบิดเต็มเลยนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะคะ ต้องรอดูอีกนะคะ ว่าไฟจะมาไหมนะคะ ถ้าไม่มานี่คือแย่มากเลยนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะไม่มี ไม่มีแก๊สนะคะ แก๊สสำหรับใช้ในครัวเรือนนะคะ ก็ไม่มีนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นวัดนะคะที่นุช ได้ไปส่งเงินนะคะเพราะว่า
อ๋อเออเจยวันหนังว่าคนไปเพีย
ลูกลูกหลานๆส่งเงินมาให้กับ
เขาก็ไปเหมือนกันกันเนี่ย
ญาตินะคะ นี่กำลังต่อคิวรับข้าวนะคะสำหรับตอนเย็นนะคะ อ่าก็จะเป็นคนหมู่บ้านนุชส่วนมากก็ จะเป็นคนแถวแสนหวีกันทั้งนั้นเลยนะคะ ก็จะต้องมาต่อคิวแล้วก็รับข้าวไปแบบนี้นะคะ ข้าวแล้วก็กับข้าวนะคะ ก็จะมีคนที่มาทำให้นะคะ แต่ละวัดจะไม่เหมือนกันนะคะ บางวัดก็ เขาจะมี มีวันนะคะสำหรับหมู่บ้านวันนี้ทำกับข้าว แล้วก็หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งทำกับข้าว ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนบางวัดนะคะก็จะต้องทำเองนะคะ หนึ่งหมู่บ้านก็คือจะทำกับข้าวหนึ่งวันประมาณนี้นะคะ เขาก็จะแบ่งกันแบบนี้นะคะ แต่บางวัดก็คือสำหรับวัดนี้นะคะ คนในชุมชนที่เข้าในวัดนี้นะคะ ที่สักการะในวัดนี้ เขาก็จะแบ่งกันคนหมู่บ้านหนึ่งก็สำหรับสามวันนะคะสำหรับทำข้าวข้าวแจกคือวันละสามมื้อนะคะ บางครั้งก็ตอนเช้าก็จะเป็นข้าวเหนียวแล้วก็มีหมูมีอะไรนะคะ
อ๋อนั่นเอง
แต่ว่าอันนี้ก็นุชคิดว่าน่าจะเป็นผักผัดผักรวมอีกหนึ่งนะคะ แล้วก็น้ำพริกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เพราะไม่ได้ไปถ่ายใกล้ๆนะคะ เพราะว่าลูกสาวก็ซนเหลือเกินนะคะ นี่ก็จะเป็นคนในหมู่บ้านของนุชเหมือนกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ เป็นยายนะคะ อยู่ติดกับบ้านนุชเลยนะคะ